นายธีระ อัตนวานิช อธิบดีกรมศุลกากร นางสาวกุลยา ตันติเตมิตร อธิบดีกรมสรรพากร ท่านผู้บริหารกรมศุลกากร ท่านผู้บริหารกรมสรรพากร และคณะสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลตามใบเสร็จรับเงินกศก 123 ระหว่างกรมศุลกากรกับกรมสรรพากร พ.ศ. 2567 ครับ ผมนายรัชกรประชานิยม นักวิชาการศุลกากรชำนาญการ สำนักงานเลขานุการกรม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการของงานในวันนี้ครับ
โทรศัพท์เข้ามาให้หน่อยสีของเข้ามาพี่โทรศัพท์เอ๊เอาไป
ผมขออนุญาตชี้แจงกำหนดการเบื้องต้นของพิธีในวันนี้ครับ เวลา 13:45 น.เลขานุการกรมกรมศุลกากรกล่าวรายงาน เวลา 14 นาฬิกาเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลตามใบเสร็จรับเงินกศก 123 ระหว่างกรมศุลกากรกับกรมสรรพากร พ.ศ. 2567 เวลา 14:10 น.อธิบดีกรมศุลกากรและอธิบดีกรมสรรพากรกล่าวขอบคุณพิธีลงนาม MOU พร้อมถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันพร้อมกับ MOU เวลา 14:20 น.อธิบดีกรมศุลกากรและอธิบดีกรมสรรพากรมอบของที่ระลึกพร้อมกับถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการของงานในวันนี้เลยนะครับ ในการนี้ขอเรียนเชิญนาง
ค่ะเรียนท่านอธิบดีนายธีรัตน์ อัธนวณิชนะคะท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะคะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะและผู้บริหารกรมศุลกากรกรมสรรพากรและผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งนักสื่อสารมวลชนด้วยนะคะสืบเนื่องจากนโยบายรัฐบาลเรื่องการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการชำระเงินแห่งชาตินะคะ National E-Payment Master Plan ที่กำหนดให้ทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานราชการภาคเอกชนลดการใช้เงินสดและเช็คโดยปัจจุบันกรมศุลกากรนะคะมีการรับชำระค่าภาษีอากรค่าธรรมเนียมรายได้อื่นหรือเงินประกันผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉลี่ย80%จากยอดรวมการรับเงินทุกประเภทและตารางประกาศกรมศุลกากรที่ 69/2566 ลงวันที่ 11 เมษายน 2566 ผู้ประกาศที่ชำระค่าภาษีอากรโดยวิธีตัดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ประกอบการ Direct Debit และการชำระค่าภาษีอากรผ่านช่องทางการให้บริการของธนาคารหรือตัวแทนรับชำระ Bill Payment สามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินกศก 123 การดำเนินการที่ผ่านมาผู้ประกอบการมีการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินกศก 123 ผ่านระบบเสร็จภาษีซึ่งปัจจุบันได้มีการพัฒนาระบบการเชื่อมโยงข้อมูลใบเสร็จรับเงินกศก 223 เรียบร้อยแล้วจึงได้ข้อตกลงว่าด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ
ครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อท่าน